ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาตินะครับได้ประกาศที่จะระดมแนวร่วมนปช.เพื่อชุมนุมใหญ่ที่บริเวณถนนอักษะในวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ครับโดยยืนยันนะครับว่าจะเดินหน้าต่อสู้กับระบบอำมาตย์ให้ถึงที่สุดครับ นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.แถลงข่าวที่ห้างสรรพสินค้าอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าว โดยได้นัดหมายแนวร่วมนปช.รวมพลชุมนุมใหญ่วันที่ 10 พฤษภาคมในเวลา 10 นาฬิกาที่ถนนอักษะ เนื่องจากเห็นว่าสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว โดยขบวนการโค่นล้มประชาธิปไตยพยายามเร่งปิดเกมเพื่อให้คณะรัฐมนตรีที่เหลืออยู่พ้นจากการบริหารราชการแผ่นดิน ประธานนปช.ประกาศส่งสัญญาณถึงแนวร่วมนปช.และประชาชนผู้รักประชาธิปไตยให้เตรียมพร้อมต่อสู้กับมือที่มองไม่เห็นที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังตัวจริง พร้อมทั้งยืนยันว่าหลังจากนี้นปช.จะเดินหน้าต่อสู้อย่างเต็มรูปแบบเพื่อต่อต้านอำนาจของอำมาตย์ใหญ่ที่ต้องการโค่นล้มประชาธิปไตย สำหรับการชุมนุมใหญ่ที่ถนนอักษะในวันที่ 10 พฤษภาคมขอให้แนวร่วมนปช.และประชาชนผู้รักประชาธิปไตยมาร่วมชุมนุมกันให้เต็มพื้นที่ โดยจะเชิญนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมาร่วมเวทีชุมนุมใหญ่เพื่อพบปะมวลชนด้วย
ในนามนปช.ก็ขอส่งสัญญาณในช่วงเที่ยงครึ่ง ไปยังอำมาตย์ ว่า เรารู้ทุกอย่างทุกขั้นตอน และก็จะรู้ผล ในสิ่งที่เกิดขึ้น อยู่ที่แต่ละฝ่ายจะคิดได้หรือคิดไม่ได้ ถ้าคิดไม่ได้และรู้แก่อำนาจ ขอให้เดิน ในเส้นทางของความอยุติธรรมต่อไป เพราะ เส้นทางของฝ่ายประชาชนนั้นได้ถูกกำหนดไว้แล้ว คือในวันที่ 10 พฤษภา และก็ถ้าเป็นไปได้ในวันนั้น ผมจะชวนนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไปร่วมพบกับพี่น้องประชาชนที่ถนนอักษะกรุงเทพมหานครด้วย
นอกจากนี้ประธานนปช.ยังประกาศด้วยว่าจะไม่ลงสมัครรับการเลือกตั้งในครั้งต่อไปเนื่องจากจะขอต่อสู้กับระบบอำมาตย์ให้ถึงที่สุดโดยไม่มีพันธะผูกพัน ด้านนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการชุมนุมใหญ่ของม็อบประชาธิปัตย์ในวันพรุ่งนี้หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเรื่องสถานภาพของนายกรัฐมนตรี โดยเห็นว่าเป็นการลุแก่อำนาจหลอกลวงประชาชนเพื่อเรียกอำนาจมาเป็นของตัวเองทั้งที่รัฐบาลยุบสภาพร้อมกำหนดวันเลือกตั้งแล้วจึงควรฟังเสียงประชาชนผ่านระบบและก็ระบบการเลือกตั้ง นอกจากนี้โฆษกพรรคเพื่อไทยยังได้ตั้งคำถามกลับไปถึงนายสุเทพถึงกระแสข่าวว่าการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ในวันพรุ่งนี้จะมีการสร้างความวุ่นวายด้วยการยึดหน่วยงานเพื่อสร้างสถานการณ์ให้เกิดการปะทะกันระหว่างคนเสื้อแดงและม็อบของนายสุเทพด้วยใช่หรือไม่ ส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาศาลอาญาได้เลื่อนสืบพยานโจทก์ในคดีที่นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.ร่วมกับพวกซึ่งเป็นแกนนำและแนวร่วมรวม 24 คนเป็นจำเลยฐานก่อการร้ายกรณีระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 20 พฤษภาคม 2553 กลุ่มนปช.ชุมนุมกดดันรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะให้ยุบสภา เนื่องจากทนายความนายวีรการมุสิกพงศ์อดีตประธานนปช.จำเลยที่ 1 แจ้งว่านายวีรการป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล และนายเข็มขออภัยครับและนายเจมส์สิงห์สิทธิ์จำเลยที่ 21 ถูกคุมขังที่เรือนจำกลางจังหวัดนครนายกจึงไม่สามารถเดินทางมาที่ศาลได้ ทนายความจำเลยทั้งสองจึงยื่นคำร้องขอให้เลื่อนนัดพิจารณาออกไป ศาลพิจารณาแล้วอนุญาตให้เลื่อนโดยนัดอีกครั้งวันที่ 15 พฤษภาคมเวลา 9 นาฬิกา.